สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะอยู่กับปอยเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะปอยเออนำเสนอนะคะกระบะสี่ประตูนะคะสามสไตล์มาให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ชื่นชอบรถยนต์มือสองนะคะ สีขาวของปอยนะคะจะเป็น Isuzu เกียร์ออโต้ส่วนสีดำคันนี้จะเป็น X Series หล่อตั้งแต่เกิด สีบรอนซ์เงินคันนู้นนะคะ จะเป็นเกรด Z ดี ดี ไอ นะคะสามสไตล์ราคาเท่ากันก่อนที่จะไปแจ้งราคามาชมคันแรกกันก่อนค่ะนะคะคันนี้นะคะคุณผู้ชมคะต้องบอกเลยนะคะ เก็บได้เก็บนะคะ เพราะว่าเป็น Isuzu สี่ประตูน้องมาในปี สองพันยี่สิบสาม กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลค่ะ สวยขนาดไหนนี่ ขนาดยังล้อยังสวยเลยนะคะล้อแม็กนะ ที อี ก้านแดงขอบ สิบแปด แบบนี้นะคะกำลังดีกำลังสวยนะคะ สภาพบอกเลยไม่ผิดหวังมาชมเอง มาลองขับขี่มาดูมาเปิดฝากระโปรงดูได้นะคะ นี่สภาพภายในของเขานะคะเกรด แอล ดี เอ คันนี้ปกติจะได้เบาะผ้าซึ่งเจ้าของเก่าเขาได้ทำการหุ้มเบาะมา เพื่อทำความสะอาดง่ายนะคะ คุณผู้ชมนะ คันนี้นะคะเกียร์ออโต้ สองพันยี่สิบสาม ย้ำกันอีกรอบ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโล เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องนะคะ คันแรกของเราก็ว้าวแล้วนะคะ ท่านใดที่ต้องการเกียร์ออโต้มาทดลองขับที่ MC เก้าเก้าเก้า ได้เลย หรือติดต่อปอยได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด ห้า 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 หนึ่ง สี่ ห้า สี่ ห้า สภาพห้องเครื่องนะคะ หัวน็อตเดิมๆ หน้าเดิมๆนะคะ ไม่สวยไม่เอามาขาย รถทุกคันต้องการันตีได้ด้วย รถทุกคันนะคะ ไม่ทิ้งลูกค้าแน่นอน ไม่ปล่อยให้ลูกค้าทิ้งข้างทาง ไม่ปล่อยให้ลูกค้าลอยแพ เดี๋ยวรับชมเพจก่อนนะ อันนี้ สองพันยี่สิบสาม เพจนะคะ จะเป็น Isuzu แล้วภาษาอังกฤษนะคะ Isuzu Motor Thailand นะคะ แล้วก็จะมีวันเดือนนะคะ วัน เดือน สิบสอง นะคะ สองพันห้า เอ่อ สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะคะ นี่เลยค่ะ ชัดเจน และที่สำคัญเดี๋ยวราคาเดี๋ยวค่อยแจ้งทั้งสามคัน มาชมคันที่สองกัน คันที่สอง Isuzu X Series หล่อตั้งแต่เกิดปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะคะ เดี๋ยวมาชมในส่วนของนี่ภายในห้องผู้โดยสาร คันนี้กุญแจมาหนึ่งดอกนะคะ บางรุ่นบางคันมาสองให้สองย้ำเสมอรถมือสองกุญแจมาไม่เหมือนกัน X Series สี่ประตูคอนโซลข้างหน้านะคะ จะได้สัญลักษณ์ X Series อันนี้คือไม่ได้เอามาแต่งเองนะ อันนี้ออกมาตั้งแต่เกิดเลยนะคะ รอตั้งแต่เกิดเลย X Series คันนี้ สองหมื่นสองพัน กิโล สองหมื่นสองพัน กิโลนะคะ จองได้รีบจองนะคะ จับได้รีบจับเข้ามาชมมา test มาทดลองขับขี่ได้นะคะ รถทุกคันไม่เคยเก็บสีไม่เคยน้ำท่วมนะคะ ไม่เดิมๆสภาพเดิมๆนะคะ มาชมในส่วนของนี่เลย ห้องเครื่องรถ ห้องเครื่องรถสำหรับปี สองพันยี่สิบสอง เราย้ำแล้วนะ ตั้งแต่คันแรก สองพันยี่สิบสอง นะคะ มาดูเพจค่ะ มาดูเพจเห็นไหมเมื่อกี้ไม่มีมอกแต่ว่าปีเป็นภาษาอังกฤษ อันนี้เป็นภาษาไทยมอกและก็เป็นภาษาไทยนะคะ จะไม่มีวันที่ผลิตอะไรอย่างเงี้ยนะคะ จะดูที่เบลได้นะคะ นี่ค่ะ เอ่อ คันที่สอง เดี๋ยวราคาแจ้งนะคะ ปี สองพันยี่สิบสอง และคันสุดท้ายปี สองพันยี่สิบสาม เกรด Z จะแตกต่างกันแบบไหน มาชมในส่วนของภายในห้องผู้โดยสารกันนะ ก่อนที่จะภายในห้องโดยสารเห็นล้อไหม ล้อเกรด Z จะเป็นลายแบบนี้นะ อ่า ตัวนี้อ่ะกุญแจหนึ่งดอกค่ะ ให้ไปนะคะ นี่ค่ะ มาชมค่ะ ภายในห้องผู้โดยสารเบาะคุณจะได้เบาะหนังนะ ได้เบาะหนังนะคะ ตัวนี้นะคะเกรด Z ดี ดี ไอ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเป็นเกียร์ธรรมดานะคะ cruise control multifunction มีหมดนะคะ และที่สำคัญขาดไม่ได้เลยนะคะ แอร์ห้องผู้โดยสาร มีแอร์ มีที่ชาร์จแบต มีเฉพาะเกรด Z เท่านั้น มีเฉพาะเกรด Z เท่านั้น มาลองขับขี่ได้นะคะ พื้นที่กว้างขวาง รถจอดอยู่ที่ MC เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ด ปทุมธานีนะคะ มาหาปอยได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอน รถทุกคันมีส่วนลดทุกคันแน่นอนนะคะ เชื่อมั่นนะคะ MC เก้าเก้า นี่ห้องเครื่องนะคะ นี่สภาพห้องเครื่องนะคะ คุณผู้ชมนะ ต้องบอกเลยนี่เห็นไหม สองพันยี่สิบสอง กับเท่ากับ X Series อะนะคะ เพจจะเป็นแบบนี้นะคะ เครื่องเดิมๆรับประกันนะคะ รับประกันทุกคัน โครงสร้างเครื่องเกียร์กล่องให้นะคะเอ่อสามปีหรือ สามหมื่น กิโลหลังการขายนะคะ สามปีหรือ สามหมื่น กิโลหลังการขาย คุณผู้ชมเกร็ดเล็กๆน้อยๆเวลาปิดฝากระโปรงไม่ต้องกลัวไม่ต้องไปกดนะ บางท่านกดนะ หลายท่านเลยแหละครับกดนะคะ แต่ว่าทำอย่างนี้ค่ะ เอาประมาณนี้ มันมีสปริงนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตปิดก่อนเนาะนะคะ อ่ะอ่ะฮะอ่ะโอเคนะคะ เดี๋ยวมาสรุปคันนี้ สองพันยี่สิบสาม กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้เกรด แอล ดี เอ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโล คันนี้ X Series ปี สองพันยี่สิบสอง สองหมื่นสองพัน กิโล เกียร์ธรรมดา คันนู้นสีบรอนซ์เกรด Z สองพันยี่สิบสอง หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเกียร์ธรรมดา ขายเท่ากันในราคา ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เก้า บาทออกรถได้ขอให้ประวัติดีนะ ผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาทตลอดสัญญา ฟรีจัดฟรีโอนภาษีพรบรับประกันหลังการขายนะ ย้ำเสมอ รับประกันหลังการขายเครื่องเกียร์กล่องโครงสร้าง สาม ปี สามหมื่น กิโลไม่สวยปล่อยไม่เอามาขายรถต้องดีต้องสวย ซื้อรถทั้งทีมันต้องดีที่สุดคิดจะซื้อรถยนต์มือสองคิดถึงปอย MC เก้าเก้าเก้า ค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ